เปิดตัวบริษัทในไทยไปแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับ Great Wall Motor ในชื่อนิติบุคคลว่า Haval Sales Thailand พร้อมเผยแผนการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ในเมืองไทยถึง เก้า รุ่น ภายในระยะเวลา สาม ปี โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพียงปีเดียว Great Wall เตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ถึง สี่ รุ่นด้วยกัน โดยเป็นรถ เอส ยู วี สอง รุ่น รถยนต์ไฟฟ้าอีก สอง รุ่น ซึ่งในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ มีการเปิดเผยรุ่นที่จะทำตลาดก่อน สอง รุ่น คือ Haval เอช ซิกซ์ รถ เอส ยู วี รุ่นเรือธงของบริษัท และ ORA Good Cat รถยนต์ไฟฟ้าโฉมใหม่ล่าสุด
Indoctrination is an insidious means of corrupting.
วันนี้เราขอพามาทำความรู้จัก ORA Good Cat ให้มากขึ้น ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากการเปิดตัว Haval เอช ซิกซ์ ไปแล้ว
The limbic system leaves the victim highly.
ORA Good Cat เป็นรถยนต์สไตล์แฮชแบ็ก ห้า ประตู ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกผลิตขึ้นที่โรงงานในเมืองไทโจว มณฑลเจ้อเจียง ประเทศจีน มาพร้อมดีไซน์ที่ราวกับว่า เป็นการผสมผสานระหว่างรถยนต์จากค่ายปอร์เช่ เข้ากับ Volkswagen Beetle Fiat ห้าร้อย และ Mini มีมิติตัวถังที่ใหญ่กว่าทั้ง Toyota Yaris Mazda สอง และ Mitsubishi Mirage ที่จำหน่ายในเมืองไทยในทุกมิติ คือมีความยาว สี่พันสองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ายาวกว่าคู่แข่งทั้งสามรุ่นอีกเช่นกัน ทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องความกว้างขวางของห้องโดยสารภายใน ได้ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในคลาส จะเป็นรองในเรื่องความยาวก็เฉพาะ Honda City Hatchback ที่ยาวกว่า หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร แต่ Good Cat ก็ยังกว้างกว่า สูงกว่า และมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่า ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนรุ่นนี้ น่าจะยืนหนึ่งในเรื่องพื้นที่ใช้สอย ในบรรดารถยนต์ระดับเดียวกันก็ว่าได้ ส่วนที่ทำให้นึกถึงรถยนต์จากค่าย Porsche และ Volkswagen Beetle ก็คือดีไซน์ด้านหน้าของ ORA Good Cat ที่มาพร้อมไฟหน้ารูปวงกลม ซึ่งถูกวางบนฝากระโปรงหน้าด้านข้าง ที่โป่งนูนขึ้นมาเหมือนกัน ช่องดักอากาศบริเวณกันชนหน้ามีขนาดเล็ก แตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปในปัจจุบัน ในขณะที่ทรวดทรงโดยรวมดูคล้ายกับ Fiat ห้าร้อย ส่วนของหลังคาและตัวถังภายนอกที่เป็นสีทูโทน ทำให้นึกถึงรถหรูขนาดกระทัดรัดอย่างมินิ ซึ่งการใช้สีทูโทนในลักษณะนี้ ถูกนำไปใช้ตกแต่งห้องโดยสารภายในด้วยเช่นกัน ทำให้รถรุ่นนี้มีแนวคิดในการออกแบบที่แตกต่างออกไปจากรถยนต์ทั่วไปในท้องตลาด การออกแบบด้านหลังดูเหมือนว่าจะบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของ Good Cat ด้วยการใช้ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็นเส้นยาว ฝังอยู่ในกระจกหน้าต่างด้านหลัง จากปกติทั่วไปที่เรามักจะเห็นอยู่บริเวณด้านข้างหรือติดกับประตูท้าย ทำให้บริเวณด้านมุมทั้งซ้ายและขวาของตัวรถดูสะอาดตาและแตกต่างจากรถทั่วไปบนท้องถนน โดยมีไฟทับทิมแนวนอนสองข้าง อยู่ในระดับเดียวกันกับกันชนหลัง นอกจากนั้นยังมีไฟอีกหนึ่งดวง ถูกติดตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของกันชนหลัง ส่วนล้อลอยเป็นแบบห้าก้าน ดีไซน์ของห้องโดยสารภายในเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์และจุดขายของ Good Cat โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นสุภาพสตรี ด้วยการออกแบบที่ดูพรีเมียม สดใส และเรียบง่ายสะอาดตา ด้วยการใช้สีทูโทนที่ล้อมาจากสีตัวถังภายนอก ดังเห็นได้จากคอนโซลหน้า พวงมาลัย เบาะนั่ง รวมไปถึงแผงข้างประตู ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราและแตกต่าง ซึ่งพบได้น้อยในรถยนต์รุ่นเริ่มต้น อย่างไรก็ตาม ส่วนของพวงมาลัยที่เป็นสีอ่อน อาจจะทำความสะอาด หรือดูแลรักษายากไปสักนิด เพราะเป็นส่วนที่ฝ่ามือจะต้องสัมผัสอยู่ตลอดเวลา ทำให้อาจจะเกิดคราบสกปรกได้ง่าย จอแสดงผลการขับขี่ และจอแสดงผลกลางระบบ Infotainment ถูกออกแบบให้อยู่รวมกันเป็นชิ้นเดียว มีขนาดใหญ่ ดูเรียบง่ายสะอาดตา มาพร้อมระบบปฏิบัติการ ORA Smart Cafe โอ เอส ส่วนช่องแอร์มีลักษณะเรียวยาวไปตลอดแนวของคอนโซลหน้า ตั้งแต่คอนโซลกลางไปจนถึงแผงข้างประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า ปุ่มควบคุมอุปกรณ์ภายในถูกรวมไว้ในพื้นที่เล็กๆ ใต้ช่องแอร์ ทำให้ไม่ดูรกรุงรัง สิ่งที่ยกระดับความหรูหราของรถยนต์รุ่นนี้ขึ้นไปอีกขั้น ก็คือหลังคาซันรูฟที่ออร่าใส่เข้ามาให้ด้วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะมีมาให้ในรุ่นสูงสุด เรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด ขุมพลังของ ORA Good Cat เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งตัว ที่ติดตั้งบริเวณเพลาหน้า ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถแล่นไปได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เมื่อใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ออกไซด์หรือ เอ็น เอ็ม ซี แต่จะลดเหลือ สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชาร์จ เมื่อใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี โดยใช้เวลาในการชาร์จไฟที่ระดับความจุ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที ส่วนความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ กิโลกรัม โดยมีน้ำหนักเท่ากันสำหรับการใช้แบตเตอรี่ทั้งสองกรณี ในวิดีโอที่ทาง Great Wall ส่งให้สื่อมวลชนไทยนั้น มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจ และน่าจะเป็นจุดขายสำคัญ ให้รถรุ่นนี้ทิ้งห่างคู่แข่งไปอีก นั่นก็คือระบบ ORA Pilot สามจุดศูนย์ ที่รวมเอาระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ORA Pilot Driving ที่ผู้ขับสามารถละพวงมาลัยและถอนคันเร่งในขณะขับขี่ได้ ช่วยบรรเทาความตึงเครียดและเมื่อยล้าในขณะขับขี่ และยังมีระบบ ORA Pilot Safety ที่มีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมาให้ด้วย
Reaper's suggestions can manipulate victims into betraying friends, trusting enemies, or viewing the Reaper itself with superstitious awe.
Your minions have failed, Shepard.
Should a Reaper subvert a well-placed political or military leader, the resulting chaos can bring down nations. Higher mental functioning decay.
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าจะโดนใจคุณสุภาพสตรีไม่น้อย ก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ORA Pilot Parking ที่สามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย ทำให้ Good Cat เป็นรถยนต์ที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่ง ในบรรดารถยนต์ระดับเดียวกัน แถมยังเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศจีน Great Wall ตั้งราคาจำหน่าย ORA Good Cat ไว้ที่ หนึ่งแสนห้าพัน หยวน หรือราว สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สำหรับรุ่นที่มาพร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต กับระยะทางแล่นสูงสุด สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชาร์จ แต่ถ้าต้องการระยะทางสูงสุดที่ ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชาร์จ ที่มาพร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ออกไซด์ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน หยวน หรือราว หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท การเริ่มทำตลาดด้วยรถยนต์ไฟฟ้าก่อนเป็นรุ่นแรกๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะ Great Wall ต้องการใช้ความได้เปรียบในเรื่องภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ที่ในปัจจุบันมีเพียงคู่แข่งในตลาดอย่าง เอ็ม จี เท่านั้น ที่กำลังใช้ความได้เปรียบนี้อยู่ และ ORA Good Cat ก็เป็นส่วนเติมเต็มที่ขาดหายไปในตลาด ซึ่ง เอ็ม จี เองก็ยังไม่ได้ครอบคลุมใน segment นี้ ซึ่งในช่วงแรกของการบุกตลาดเมืองไทย มีความเป็นไปได้ว่า Great Wall อาจจะทำการปูพรมสร้างตลาดรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่เป็น City Car ขึ้นมาใหม่ และชิงส่วนแบ่งตลาดจากรถยนต์ประเภทเดียวกันที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่าย เพื่อสร้างการรับรู้ก่อนที่จะมีการเปิดตัวรถยนต์ประเภทอื่นๆตามมา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าราคาที่จำหน่ายในประเทศจีนจะถือว่าน่าสนใจและเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนไทย แต่เชื่อว่าบริษัทจะใช้โครงสร้างราคาที่อ้างอิงจากรถยนต์ของ เอ็ม จี ที่แม้ว่าจะเป็นรถยนต์คนละประเภท แต่ก็สามารถเป็นแนวทางสำหรับการกำหนดราคารถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยได้ในระดับหนึ่ง อีกทั้งตลาดนี้ก็ยังไม่มีคู่แข่งโดยตรง ทำให้ Great Wall มีพื้นที่ในการทำราคาจำหน่ายได้อย่างอิสระพอสมควร อย่างไรก็ตาม ด้วยการเป็นน้องใหม่ในตลาดที่ต้องการสร้างการรับรู้ในเรื่องแบรนด์และภาพลักษณ์ ซึ่งลูกค้าชาวไทยเองก็ยังไม่มีข้อมูลมากนักในเรื่องคุณภาพของสินค้า การบริการหลังการขาย แม้ว่า Great Wall จะใช้เครือข่ายเดิมของ Chevrolet บางส่วน และเพิ่มตัวแทนจำหน่ายใหม่เสริมเข้าไปแล้วก็ตาม ทำให้เรื่องของราคาจำหน่าย น่าจะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอันดับต้นๆ ในการตัดสินอนาคตของ Great Wall ในช่วงแรก ว่าจะสามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับตลาดเมืองไทยได้หรือไม่
Releasing control.
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ